น 2568 ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ pia nuch มีเรื่องมาเล่าค่ะ มันเป็นเรื่องตื่นเต้นเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ไกลๆนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้ถ่ายภาพที่เห็นข้างหน้าที่ pia nuch capture ไว้นะคะ ถ่ายภาพแสงใต้ได้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นแสงใต้ซึ่งไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ มองไม่เห็นด้วยตานะคะ ต้องถ่ายภาพค่ะ ใช้ iPhone ถ่ายได้นะคะ iPhone 15 Pro Max ค่ะ ถ่ายรูปแสงใต้ได้เมื่อคืนค่ะ Good afternoon, Singing. How are you, my friend? Thank you for coming. Yes. I want to tell all my friends last night. Thank you. Last night I captured the Southern Light from our press. Yeah, I'm capture Southern Light. Yes, from my the geo. Yeah, tonight too. Yes, I'm good. Thank you. I'm good. Thank you. Yes. Where you come from? Oh, Sangma. Okay. Thank you, Sangma. Thank you. Yes, I remember. Yes. You from India, is it? Yep. Long time no see. Last night, I'm captured Southern Light Aurora from the sky because they said it geomagnetic storm. They alert from Australia. My with yeah, New South Wales they have, yeah, last night. Yeah, not it. Yes, I remember. Yes, I capture only just only one or three about when the sun set about 10 p.m.
I take a photo with the iPhone 15 Pro Max, but yeah, we can see the light. They said, yeah, the below tail today again, strong again. Today very very strong. I have to wait and take a photo again. <laughs> Aurora rise. The first time, yeah, the first time. First time I see it, but it not visible, unvisible. We have to use the phone and take a photo. ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ ป้านุชก็มีเรื่องตื่นเต้นเล่าให้ฟังอะค่ะ เมื่อคืนนี้เราก็ ป้านุชก็เฝ้ารอนะคะ เพราะว่าเขาก็ออกมาบอกว่า คืนนี้จะมีแสงใต้นะคะ Aurora Light เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ แล้วก็จะอยู่ทางตอนเหนือของรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่ป้านุชอยู่ค่ะ ป้านุชก็เฝ้าเข้าออกเข้าออกในบ้านเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นอันนอนแล้วค่ะ เที่ยวเข้าเที่ยวออกเพื่อจะถ่ายนะคะ ก็ถ่ายได้ตอน4 ทุ่ม 4 ทุ่มค่ะ ถ่ายได้เห็นค่ะ เป็นสีชมพูอ่อนๆ เพราะว่า ส่วนคนที่เขาถ่ายได้สีชมพูพิงค์ๆนะจะอยู่เซ็นทรัลนิวเซาท์เวลส์นะคะ ป้านุชมันเยื้องออกมาแล้ว มันเยื้องมาทางควีนสแลนด์ มันก็เลยเห็นได้ไม่ชัด บางส่วนที่เขาอยู่ควีนสแลนด์เขาก็เห็นชัด ของป้านุชน่ะอยู่ได้ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็ได้เห็นค่ะ มันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราเนาะ แล้วเขาบอกว่า เมื่อกี้ป้านุชก็เข้าไปอ่าน เขาบอกว่าวันนี้อีก เนี่ยเริ่มแล้วค่ะ แสงไอ้แสงใต้เนี่ยเริ่มละ เริ่มส่องประกายแล้วค่ะ เพราะว่า storm มันเริ่มมี storm แรงๆแล้ว แต่ว่าอยู่ข้างบนเนาะ อยู่ข้างบนดวงอาทิตย์เนาะ แต่ยังไม่ได้ ลงมาถึงนี่ เขาบอกว่าถ้าใช้กล้องดีๆเห็นแล้วค่ะ แต่ถ้าใช้โทรศัพท์เนี่ยก็ต้องให้มืดก่อน เดี๋ยวป้านุชก็คงต้องนั่งเฝ้าดูอีกเหมือนกันค่ะ เขาให้ส่องไปเนี่ยทางนี่แหละค่ะ ตรงทางที่ป้านุชหันโทรศัพท์ไปนี่แหละค่ะ คือด้านนี้แหละค่ะที่เกิด แต่ตรงอื่นก็จะเป็นสีเขียวจางๆ แต่ตรงใต้เนี่ยจะเป็นสีชมพูพิงค์ แต่ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยจะออกเป็นเขียวจางๆ เขาบอกว่าที่ออกเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือออกซิเจนจะเบาบาง แต่ถ้าเราเห็นสีชมพูเนี่ย จะมีออกซิเจนมาก แต่ปีนี้ที่ออสเตรเลียก็เกิดหลายครั้งแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะเห็น pia nuch ก็ออกไปดูทุกครั้งแต่ไม่เห็น แต่มาเนี่ยค่ะเมื่อคืนนี้เห็น และเดี๋ยววันนี้ไม่น่าจะเห็น เพราะว่าท้องฟ้าไม่โปร่งไม่เคลียร์เหมือนเมื่อคืน วันนี้มีเมฆค่ะ วันนี้ Yesterday I think it's I can't take a photo for the south, like a storm coming, maybe rain. We can't take a photo today. No more excited. ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้าเป็นกำลังใจค่ะ ฝนกำลังจะมาอีกแล้วค่ะ ฝนกำลังจะมา คนใจจดใจจ่อ ทั่วออสเตรเลียที่จะดูแสงใต้ก็คงจะใจหด <laughs> หดเหี่ยวอีกแล้ว เพราะว่าถ้ามีฝนเราก็จะไม่เห็น นอกจากฟ้าโปร่งๆเราก็จะเห็นนานๆจะมาสักครั้งหนึ่ง ขอให้เราได้ดูอีกคืนเถอะเมื่อคืนเห็นแล้วหนึ่งคืน มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเนาะที่เราอยากเห็น เราก็ได้ดูแต่ทางที่เพื่อนเขาไล่มาจากนอร์เวย์แถวนอร์เวย์ใช่ นอร์เวย์สวีเดน แล้วก็ไอซ์แลนด์เนาะที่เขามีไอซ์แลนด์ก็มีแสงเหนือ แต่ทางด้านออสเตรเลียนี่ก็คือแสงใต้ แสงใต้นี่ก็จะมีอยู่แถวนิวซีแลนด์ทัสมาเนีย ส่วนทัสมาเนียเนี่ยจะเห็นบ่อยมาก แล้วก็ที่นิวซีแลนด์ แต่ฝั่งที่ pia nuch อยู่เนี่ยเพิ่งจะเห็นรอบนี้อะค่ะ เพิ่งจะได้เห็นรอบนี้อะค่ะ มาอยู่นี่ตั้งนานแล้วเพิ่งจะได้เห็นค่ะ ก็เลยตื่นเต้น แต่วันนี้น่าจะหมดความตื่นเต้นไปแล้วค่ะ พอเห็นท้องฟ้าความตื่นเต้นก็หมดไปแล้วค่ะ <laughs> แต่ไม่แน่นะ หลังจาก ก็เรียกหลังจากเนี่ยค่ะ เมฆมันบดบังแล้วท้องฟ้ามันอาจจะแจ่มใสก็ได้ pia nuch เห็นตอน เมื่อคืนนี้เห็นตอน4 ทุ่ม แล้วหลังจากนั้นก็จะมีก็ออกมาอีกตอนเที่ยงคืน จะมี4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนพอหลังจากเที่ยงคืนก็ไม่เห็นแล้วค่ะ ไม่มีละถ่ายภาพก็เป็นท้องฟ้าเป็นดาวธรรมดา iPhone เนี่ยดีนะคะถ่ายภาพทางช้างเผือกสวยมากเลย ถ่ายได้ค่ะ iPhone นี้จะถ่ายได้ถ่ายทางช้างเผือกบ้าน pia nuch มันจะเป็นมืดมากไง มันไม่มีไฟเนาะ เป็น dark sky เลยมองเห็นท้องฟ้านี่สวยมากมองเห็นดาวเนี่ยเหมือนมันอยู่บนหัวเราเนี่ยเหมือนมันจะหล่นใส่หัวเราทุกนาทีนะคะดาวดวงใหญ่ๆใหญ่ๆ pia nuch ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งจะเห็นนี่ค่ะดาวดวงใหญ่ๆใหญ่ๆ เรามาอยู่ ไกลๆอย่างนี้เราก็ได้ดูท้องฟ้าสวยงามกลางคืน ก็นั่งดูดาวสวยๆ ช่วงนี้ที่นี่เป็น ที่นี่เป็น summer นะคะแต่อากาศยังหนาวอยู่ค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ยังหนาวอยู่14 15ยังคิดอยู่เลย ก็ยังคิดอยู่นะคะว่าอุ้ยปีนี้ดีจังไม่หนาวแต่ถ้าเป็นหน้าเดือนมากก็น่าจะหนาวละคริสต์มาสเนี่ยคิดว่าน่าจะหนาวค่ะ นี่แหละค่ะวิวตรงนี้แหละที่เมื่อคืนนั่งจ้องอยู่ทั้งคืน อุ้ย เอาหมูมาถึงนี้ เออ กี้จ้องอะไรฮะ นี่ค่ะ <laughs> กิกกี้เขาจ้องตัวจิ้งจกเล็ก เฝ้าอยู่นี่แหละค่ะ ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันบ่ายเลย แต่ไม่ได้หรอก นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ได้ไหมลูก โอเค เดี๋ยวนั่งอยู่นี่แหละ ไป เดี๋ยวนั่งตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นมานั่งเก้าอี้สิ ดูท้องฟ้า บรรยากาศ